เสียดายเนาะ แบบเหม็นไหม บอกว่ากิน หลายคนไปกินไข่ลูกเวียดนามนะ ไข่เวียดนาม ไข่ลูก กินแล้วเพิ่มกำลังวังชา เพิ่นว่า กินแล้วเป็นยาดีเพิ่นนะ ยาโดป <laughs> ข่อยบ่มีอะ ข่อยบ่มีเงินซื้อเงินสั่งนำเพิ่น ผมมีแต่ไข่ไก่นะ ไข่ห่างๆ เอามาต้มไว้นะ อากาศร้อน เพิ่นฟักบ่ได้ อากาศมันร้อนเกินไป แม่เพิ่นฟักบ่ได้เลย เลยเอามาต้ม เอามาต้มแล้วก็มาลองมันได้กินได้บ่ สิเป็นคือไข่ลูกเวียดนามบ่ อื้อหือ เหม็นชิบหายเลย เป็นลูกที่ใดให้ โอ้ย พี่น้อง เน่าเบิด เป็นตัว อีกหัวเด้อ ดำเบิดเลย มันมีลูกอยู่นี่ นี่กินได้บ่จัว เสียดายเนาะ แบบเหม็นไหม บ่ไหว ไข่ลูกสารคามบ่คือไข่ลูกเวียดนาม เหม็น โอ้ เหม็น เหม็นคัก เน่าทั้งเหม็น โอ้ย ไข่ลูกสารคาม